สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิฟค่ะ
ปอยครับ
ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ BMW Motorrad ค่ะ
ครับ
ในงานอะไรคะพี่ปอย
Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สิบสี่ ครับ
ค่ะ งานนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง สอง เมษายนนะคะ
ใช่ครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจเข้ามาดูตัวรถ BMW Motorrad ก็สามารถแวะเข้ามาที่ Challenger ได้
ใช่ครับเราอยู่ที่ Challenger เท่าไหร่ครับน้องกิฟต์
นะคะ เอ่อ Challenger สาม ค่ะ
โอเคครับผม
ใช่ประตูที่ สาม
โอเคครับ
ค่ะ แล้ววันนี้มี Product Highlight อะไรจากทาง BMW Motorrad อะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูกัน
ไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่ตัวแรกเลย
อันนี้เป็นทีเด็ด
ต้องบอกว่าเป็น Product Highlight ของงานนี้เลยนะคะสำหรับตัว
ใช่ครับ
M พัน อาร์
R ถูกต้อง
นะคะ
มันคือรถ Hyper Naked ที่เราเรียกกัน
อ่ะเป็น Hyper Naked
ใช่ครับ
ที่มาพร้อมกับของแต่ง M Competition
ใช่ ซึ่งของแต่งนี่มันมีตั้งแต่หัวยันท้าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่อนข้างเยอะมากเลยที่เห็นเข้ามาตั้งแต่ที่รถเข้ามาโชว์ตรงนี้ที่เปลี่ยนไปจริง
ใช่
ๆ เลยเราจะเห็นเพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็น winglet
ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ winglet ตัวนี้ใช้ทำอะไรคะพี่
โอเค ในขณะที่เราวิ่งในความเร็ว สองร้อย กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
แรงกดมันจะมากกว่า ยี่สิบ กิโลโดยประมาณ
อ่า
นะครับ ซึ่งช่วยให้เราล้อลอยยากขึ้น
อ่า ก็คือช่วยลดแรง
นะครับ แรง downforce แล้วกัน
อ่า ด้านหน้าให้ให้ให้กดต่ำลง
อ่าด้านหน้านะครับ เพราะว่าด้วยรถที่มันมีกำลังแรงม้าถึง สองร้อยสิบ แรงม้า
ค่ะ
น้อยคัน น้อยรุ่นละกันที่จะมีแรงม้าขนาดนี้ในรถในรถ naked
ขนาดนี้สำหรับในรถ naked
ใช่ครับ
ของแต่ง carbon part นี่เต็มคันมาก ๆ นะคะ
ตั้งแต่หน้ายันท้ายล่างขึ้นบนคาร์บอนเกือบทั้งคัน
อ่า คาร์บอนเกือบทั้งคันสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ยันล้อนะครับ
สามารถมาชมตัวจริงได้ที่งานเลยนะคะตัวนี้ราคาจะอยู่ที่
ใช่ครับผม หนึ่งจุดห้าเก้าเก้า ล้านบาท
หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะเดี๋ยวเราไปดู
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ครับ
Product Highlight ในรุ่นต่อไปกันค่ะ
ห่างหายกันไปนานกับรถสปอร์ต replica ของ BMW
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในรุ่นของ
นะครับ
S พัน R R ต้องบอกว่าเป็นสปอร์ตเรือธงเดียวเลยของเรา
ใช่ครับ เป็น flagship ที่ห่างหายกันไปหลายเดือน
ค่ะ
และพอเรามาเปิดตัวใหม่ปุ๊บ เราจะพบกับ Winglet
อ่า winglet เพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ครับ
ค่ะ
และอีกหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ จุดที่เขาซ่อนเอาไว้
ซ่อนเอาไว้เพิ่มเติมขึ้น
ถ้าเรามองจากภายนอกอาจจะเหมือนเดิม แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปใน
ค่ะ
detail ครับ เยอะมากๆ
เยอะมาก
ใช่ครับ ทั้งแผงคอ winglet นะครับ แล้วก็ตัว main frame เองก็ตามด้านท้ายนะครับ เปลี่ยนไปใหม่หมด รวมไปถึง swing arm
ๆ อ่า swing arm ก็เปลี่ยนไป
ต้องมาดูที่งานครับ เราจะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปยังไง
เปลี่ยนไปยังไงก็เห็นที่สังเกตเห็นเลยชิว
ถูกต้อง ชิวโค้งโด่งขึ้นเราจะหมอบได้ดีมากขึ้นลู่ลมมากขึ้น
โด่งขึ้นอ่า โด่งขึ้น ค่ะตัดลมได้มากขึ้น
ถูกต้องและ Cruise Control ไงมาแน่นอน
อ่ามีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวเดิมนะคะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ราคาก็ยังไม่เปิด
ใช่ครับ ยังไม่เปิดเป็นทางการครับ
อ่า ใช่ค่ะ ก็
แต่สามารถจองได้นะ
อ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูตัวจริง แล้วก็สนใจจริงๆสามารถ booking จับจองไว้ได้
อ่า ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดู Product Highlight ตัวต่อไปกันค่ะ ด้านหลังเลยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยสำหรับคนที่ขับขี่รถ Adventure ค่ะต้องบอกว่าตัวนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ มันคือ King of Adventure นะครับ
Adventure ค่ะในรุ่นของ R หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส Adventure ค่ะ
ใช่ครับ
ตัวนี้มาในสีของ Trophy Edition นะคะ
ใช่ครับ ซึ่งสีนี้ค่อนข้างจะพิเศษแตกต่างจากที่เราเคยเห็นโดยทั่วไปนะครับ
แตกต่าง ค่ะ
รวมถึง
ตัวเบาะด้วย
เบาะนะครับ เป็นเบาะแรลลี่
ค่ะ เบาะแรลลี่
ใช่ครับ
ใช่ ซึ่งสังเกตได้ว่ามีตอนเดียวนะคะ
ใช่ครับ ก็เหมาะกับการแรลลี่ตามชื่อเขาเลย
แรลลี่
นะครับ เพราะว่าตัวเบาะเป็นมันมันเป็นระนาบเดียวกัน ไม่มีขยักให้ไว้เกะกะเวลาเราจะเราจะขึ้นหรือลงตัวรถแล้วก็มีแคมเปญพิเศษแล้วน้องกิฟต์สำหรับ
อ่ะ
จี เอส เอ ของเรา
อ่าสำหรับ R หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส นะคะ ทั้ง จี เอส และ จี เอส เอตอนนี้แคมเปญนะคะ
ครับ
จะฟรีปี๊บอลูมิเนียมถึง สอง ใบเลยทีเดียวนะคะ
สองใบ ให้ไปเลย
ให้ไปเลยใช่
คุ้มมากนะครับ
คุ้มมาก ๆ เลยค่ะ ที่สำคัญมี warranty เพิ่มเติมอีก ห้า ปีด้วย
อ่า มี warranty ห้าปีนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือระบบ Mobility Service อีก
ห้า ปีเช่นกัน
มาคู่กัน
มาคู่กันใช่เดี๋ยวเราพาไปดูอีกไฮไลท์หนึ่ง
อ่าครับผม
ในโมเดลตัวนี้ที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็น R18 Classic นะคะ
ใช่ ซึ่งตัวคลาสสิกก็จะแตกต่างกับ R18 โดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เช่น windshield
อ่า มี windshield เพิ่มเติมขึ้นมา สปอตไลท์ด้านหน้านะคะแล้วก็เรื่องของกระเป๋าและ
ถูกต้อง กล่องสัมภาระด้านด้านซ้ายขวา
และเรื่องของเบาะ
เบาะซ้อน
เบาะคนซ้อน
ใช่ครับและอย่างสำคัญเลย
ค่ะ
ล้อหน้า
อ่า
ที่มันใหญ่กว่าปกติ
ล้อยางที่ใหญ่กว่าปกติ
ยางใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
เป็นแนว cruiser นะครับ
ใช่ ต้องบอกว่า R สิบแปด เราจะมีค่อนข้างหลาย type นะคะตั้งแต่
ใช่ครับ
R สิบแปด ตัว
ตัวแรกนะ R สิบแปดเฉยๆนะครับ
ตัวแรก ค่ะ
R สิบแปด Classic
คลาสสิก ตัว Bagger แล้วก็เป็นตัวทานคอนนะคะ
ครับ Continental Transcontinental โอเค
ใช่ค่ะ ก็
นะครับ
ในตัวของรถที่ใช้งานในเมือง
มันชื่อว่า
C สี่ร้อย จีที
จี ทีนะครับ
ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่เบื่อปัญหารถติด
ใช่ครับ
อยากได้รถที่สามารถใช้งานในเมืองแบบชิลๆ
ถูกต้อง ตอบโจทย์มากนะครับ
นะ
เนื่องจากเป็นรถ automatic นะครับ
ค่ะ เป็นรถ automatic ถูกต้อง
ไม่ต้องใส่เกียร์ ไม่ต้องกำคลัตช์
ใต้เบาะสามารถเก็บสัมภาระได้อีก ถ้าเก็บสัมภาระไม่พอเราสามารถเก็บในเบาะกล่องด้านหลังได้เพิ่มเติมด้วย
ของด้านหลังเป็น optional นะครับ ซื้อเพิ่มเติมใส่ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยน้องกิฟเป็นจอ ที เอฟ ที
อ่า จอสี ที เอฟ ซี สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ อือหือรับสายวางสายนะครับ
ถูกต้อง
เปลี่ยนเพลงได้นะครับ แล้วก็ยังระบบเบรกนี่สำคัญมากสำหรับ BMW นะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
เบรกหน้าเป็นดิสเบรกคู่นะครับ ซึ่งน้อยคันที่จะมีให้สำหรับรถ segment นี้
CE ศูนย์สี่
ใช่ครับ
ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นตัวรถไฟฟ้าตัวแรก
ของ บี เอ็มดับเบิลยู
ที่เรานำเข้ามานะคะ
Motorrad
ซึ่งเปิดให้จองแล้วค่ะ
ยังเป็น rare item อีกหนึ่งอันที่
ยังเป็น rare item
ทุกคนยังตามหากันอยู่นะครับ
ค่ะ
จุดเด่นของ CE ศูนย์สี่ นะครับ คือรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ชาร์จไฟเป็น เอ ซี Type ทู ก็คือเราไปที่ปั๊มไฟฟ้าแล้วกันเหมือนที่รถยนต์เขาวิ่งไปเราก็ไปเสียบได้เลย
อ่า อ่า ก็คือใช้เสียบหัวเดียวกันได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ระยะทางที่วิ่งได้ค่อนข้างค่อนข้างไกลนะครับสำหรับใช้ในเมืองได้ถึงอ่าหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร
อืม ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร
ใช่ใช่
ต่อต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ
นะคะ
อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นเลย รถไฟฟ้าต้องแรง
ต้องแรง
ศูนย์ถึงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าผมจำไม่ผิดใช้เวลาเพียงประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีเท่านั้น
อ๋อ แป๊บเดียวเท่านั้นความเร็วมาเลย
เคยเคยขับ
อ่า เคยขับแล้วค่ะ
เคยลองดึงดึงผมตัวใหญ่ๆงั้นหุ่นหมีนะดึงโยกเหมือนกันนะฮะเอาเรื่องเอาเรื่อง
อ่า ต้องบอกว่าตอบโจทย์อยู่
จุดเด่นมันคือมันเท่อะหล่อหล่อจอดไฟแดงหล่อแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะราคาตัวนี้เป็นไงคะพี่
ราคาตรงนี้เป็นรถนำเข้านะครับ อยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
อ่า แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็น Product Highlight ของในงาน BMW MOTORRAD ทั้งหมดค่ะ
ครับผม
ก็สามารถชมตัวรถได้ที่
Challenger สาม ประตูสาม
ค่ะ
นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงสอง เมษายนนี้นะคะ ก็สามารถพบกับทีมที่ปรึกษาการขายของ BMW Motorrad Millennium Auto ได้ที่บูธเลยค่ะ หรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์ หนึ่งสองแปดหก นะคะ Millennium Auto Connect หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ค่ะ BMW Motorrad Millennium Auto ค่ะ วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ